นี่คือเรื่องจริงที่น่าตกใจ แฟรงก์ เฮย์ คือจ๊อกกี้คนเดียวในประวัติศาสตร์ที่ชนะการแข่งม้าทั้งๆที่เสียชีวิตแล้ว ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม เด็กหนุ่มฝันอยากเป็นจ๊อกกี้มืออาชีพ และได้โอกาสขี่ม้าชื่อสวิตคิดที่มีอัตราต่อรอง ยี่สิบต่อหนึ่ง ในการแข่งขันที่เบลมอนต์พาร์ค แต่ปัญหาคือเขาหนักเกิน หกสิบสี่ กิโลกรัม ต้องลดให้เหลือ ห้าสิบแปด กิโลกรัมในเวลาไม่กี่วัน แฟรงค์จึงออกกำลังกายหนัก กินน้อย และงดน้ำ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสุดท้าย วันแข่งเขาขึ้นหลังม้าทั้งที่อ่อนแอมาก แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น สวิตคิดเข้าเส้นชัยเป็นอันดับหนึ่ง เฉือนม้าตัวเต็งแบบสุดมัน ทุกคนดีใจ แต่ไม่มีใครสังเกตว่าแฟรงค์นอนนิ่งบนหลังม้า เมื่อแพทย์ตรวจสอบพบว่าเขาเสียชีวิตแล้วจากอาการหัวใจวาย ตราบใดที่จ๊อกกี้ยังอยู่บนหลังม้า ชัยชนะนี้จึงถูกต้องสมบูรณ์และกลายเป็นตำนานที่ไม่มีใครลืม ส่วนสวิตคิดไม่มีจ๊อกกี้คนไหนกล้าขี่อีกเลย จนได้ฉายาว่าสวิตคิดแห่งความตาย